มื้อนี้นำพาทุกท่านมาเบิ่งความพร้อมของเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว เรือดังของชุมชนบ้านโพนงาม ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือความพร้อมและนี่คือเรือซ้อมของชุมชนครับ เรือลำนี้เป็นเรือไฟเบอร์ ขนาดบรรจุฝีพายได้ 30 ฝีพายครับ เป็นเรือซ้อมลำแรก และเรือลำนี้เป็นเรือซ้อมลำที่สองครับ เป็นเรือไม้แต่ท้องเรือเคลือบด้วยไฟเบอร์ เพื่อความคงทนของเรือ เพราะบ้านโพนงามบ่ได้ติดลำน้ำ การไปซ้อมเรือต้องใช้เรือขึ้นซีรีลากไปประมาณ 2 กิโล โดยสถานที่ที่ใช้ซ้อมเรือคือลำเซบาย นี่คือความพร้อมและการเตรียมการของชุมชนบ้านโพนงาม ปีนี้ท่านสิได้เห็นเรือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วลงโลดแล่นในสนาม และสู้กับเรือดังๆ ในจังหวัดอุบลราชธานีแน่นอน รอติดตามผลงานกันครับ